สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นของ Pupe Signature นะคะ คลิปนี้ปูเป้ก็จะมาเล่าเรื่องปาฏิหาริย์ยันต์เกราะเพชร ของพระครูปลัดวินัย อุตตโม เจ้าอาวาสวัดเวฬุวัน จังหวัดปทุมธานี ที่ปูเป้ได้ไปบูชามา และก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับปูเป้นะคะ นี่จะเป็นเรื่องเล่าของชายคนหนึ่งที่เคยถูกลอบฆ่านะคะ เป็นเรื่องเล่าเรื่องที่สี่ที่ปูเป้จะเล่าให้ฟัง มีดังนี้นะคะ ก็คือว่าเรื่องมีอยู่ว่ามีชายวัยกลางคนผู้หนึ่ง เป็นผู้ชายซึ่งค่อนข้างมีนิสัยติดไปทางนักเลง ใจถึงใจกล้าแต่มีคุณธรรมและโอบอ้อมอารี ชายผู้นี้มักออกหน้าช่วยเหลือคนจน เพราะว่าคนรวยมักข่มขี่ กดขี่ข่มเหง จึงทำให้ชายผู้นี้เป็นศัตรูกับคนรวย ทำให้ถูกลอบฆ่าอยู่บ่อยครั้ง เมื่อเขาเห็นว่าท่าจะไม่ค่อยดีแล้ว เขาก็เลยไปปรึกษากับหลวงพ่อ ครั้นหลวงพ่อก็เห็นว่าชายผู้นี้มีจิตใจที่แน่วแน่ จิตใจมีคุณธรรม จึงได้มอบย่ามเกราะเพชรไว้ให้พกติดตัวติดรถไปในทุกแห่งที่ออกเดินทาง อยู่มาวันหนึ่ง ชายผู้นี้ยังถูกลอบยิงบนถนนเปลี่ยวแห่งหนึ่ง ขณะที่รถกำลังเสียหลักเพราะศัตรูได้ลอบยิงล้อรถแตกไปเส้นหนึ่ง เขาก็นึกถึงยันต์เกราะเพชรและบทพระคาถายันต์เกราะเพชรที่หลวงพ่อได้แนะนำให้ติดตัวมา จึงท่องในทันที ในขณะนั้นเอง ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจผ่านมาพอดี เมื่อตำรวจเห็นเหตุการณ์เข้าจึงได้ช่วยเหลือไว้ทัน นั่นคืออิทธิฤทธิ์แห่งยันต์เกราะเพชร ซึ่งเขาได้แขวนย่ามยันต์เกราะเพชรไว้หน้ารถเป็นประจำ และยังท่องพระคาถายันต์เกราะเพชรอย่างสม่ำเสมอ ก่อนขึ้นรถก็ท่องสามจบตลอด จึงทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง นี่ก็คือหนึ่งในปาฏิหาริย์ของยันต์เกราะเพชรของพระครูปลัดวินัย อุตตโมนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆ คิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น รบกวนกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปูเป้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ